ว้ายตายแล้วบรรยากาศดีมากเลยล
จริงูแม่
ก จริงไม่ตายแล้วไม่ได้มาทะเลนานมาก
ใช่ค่ะคุณแม่ขา
มึงเชื่อกูว่ามึงแต่งยังไงก็เหมือนพม่ามึงอะ
อุ้ยดีดี
จะบ้าไงสุดไปน้ำเขา
อุ้ย
เออสุดไปนะ
ดีดีคอลเลคชันมึงนี่ไม่ซ้ำเลยนะ
สุดยอดเลยครับแม่
โอ้ยดีดี ว้ายบรรยากาศดีมากเลยนะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยนะเดี๋ยวขอฉันเลิกก่อนว้าย ว้าว ว้าว ดีมาก
สุดยอดเลยอ่ะ
ทางนี้ล่ะว้าย ชอบว่ะบรรยากาศเนี้ยชอบชอบ
แม่แม่ไอ้ดุกุย
โอ้ยอุ้ยไอ้ดอกู มึงนี่
ทุเรศมากเลยมึงเนี่ย
คุณแม่ขา
ตายแล้วไม่ได้มาทะเลนานทุกวันเลย
บรรยากาศดีเนาะ
เออ
ไอ้เลว
ไอ้มันชื่อไอ้เบลวิ่งไปแล้ว
บรรยากาศดี
ไหนไหนดูสิ
แม่กูอยากจะถีบแม่กู
เฮ้ยมึงดูด้วยกันทะเลช่วยดูสิใช่คนจมน้ำหรือเปล่านะ
อะไรแม่ เฮ้ยแม่คนจมน้ำ
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
ตายแล้ว ดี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 จะไปช่วยเขานะลูกไม่งั้นเขาจมน้ำตายเลยลูกเฮ้ยตายแล้วลูกต้องไปช่วยเขานะไป
เอาดีดีไว้น้ำไม่เป็นนะ
โอ้ยไม่เอาอะ
ช่วยเขาเขาตายแน่เลยนะลูกนะแต่ว่าแต่ว่าแม่อยากช่วยเขานะลูก
ไม่เอาไม่เอา เอาอยากช่วยเขาก็ไปนะแม่ไป
เฮ้ ยโอ้โห
ไอ้ดอก
อะไร
ผู้หญิงตกน้ำไปแล้วครับ
แม่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วมึงถีบแม่เลยเดี๋ยวแม่จมน้ำตายนะกูอยากช่วยแม่
อยากทำอะไรนะ
กูอยากช่วยแม่
อ่ะอยากช่วยแม่ไปเลยโน่นไป
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไอ้เวน
โอ้ปวดหัวกับบ้านดีเหลือเกิน
ด้วยความแข็ง่แกร่ง
แม
ของผู้หญิงครับเอาแล้ว
แม่เป็นไงบ้าง แม่เป็นไงบ้างเอาแม่
เออ โอ้โห
ไหวไหม มาถึงคราวรอดจะปลอดภัยนะแม่
มองเห็นคนตกน้ำ ไปแล้วครับ ฮึบใครช่วยใครไม่รู้
เออ ถ้าเปิดมาเป็นพ่อยกใจยกทั้งใจให้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยยกกูมั่งเหอะ ยกมาหลายคืนแล้ว
อ่ะแล้วทำไมวันนี้ยกมันไม่ไหวไง
เออรอดปลอดภัยนะลูกนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแม่ แม่แล้วดีดีอ่ะ
โอ๊ยสักครู่นะ
อุ้ย ดีดี ดีดีลูก
ดีดีเป็นไงบ้าง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อยากช่วยเขาอยากจะเมาทูเมาอยากจะสบายต่อแต่ทำไม่ได้ฉันเป็นผู้หญิงไง
เออ
ฉันปั๊มหัวใจดีกว่านะ
เออดีดีดี อืมอ่า อ่า อ่า เป็นไงบ้างวะ
โอ๊ย
เป็นไง
มาปิ๊กเดียวไม่แรงว่ะ
แม่ไอ้นี่เป็นไงบ้างเนี่ย
เออเดี๋ยวฟังเสียงหัวใจสิ ขอให้แค่ขอกูกู move on จากตรงนั้นไม่ได้จริงๆฮะว่าไงนะคะ ได้สิคะว่าไงนะคะได้เลย
แม่ คุยกับใครเนี่ย
นึกว่าเขาจะหางานต่อไม่ใช่ฟังชีพจรอยู่
ไม่ใช่ เป็นไงบ้าง
ยังไม่ตายหัวใจเต้นดึบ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 เลย
หัวใจอ่อนแรงมากเลยแม่
เออ
ต้องกระตุ้น แม่มันฟื้นแล้ว
ถ้าอย่าง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันฟังที่ประจรทางนี้ก่อน
อ่า เป็นไงบ้างวะ
มันเหมือนไม่มีสัญญาณตอบรับอ่ะ
ลองเช็คอีกที
อ๋อย สวยจังเลย
ไอ้ ตีนไม่ใช่กระจก
เขายังหายใจใจเต้นจุบจุบจุบอยู่เลย
เอาไงดีแม่
มันจิ๊บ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 ที่ยังไงแล้วก็ ผู้ชายสองคนนี้เขายังไม่ตาย
อยากเป็นอะไรอ่ะ
ฟังคำฉันเอาไว้
ครับแม่
ช่วยเหลือผู้ชายสองคนนี้เขาให้ฟื้น พาเขากลับไปบ้าน แล้วจำเอาไว้ให้ดี ว่าผู้ชายสองคนนี้
อะไร
เขา จะตายไม่ได้เนาะ
แม่เขาดูการ์ตูนเยอะไปเปล่า